เรื่อยๆ
เอออะไรนะครับ
ฮิโนนุน
ฮินอนนุน
ชาวาดิกะ
สวัสดีค่ะคนคนต่างชาติสวัสดีค่ะชาวาอาการิกาชาวาอาการิกาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทอล์กโชว์นะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญนะครับแขกรับเชิญคุณ เพชร ฮาลั่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ อาชีพอะไรครับ
อ๋อเป็นนักแสดงครับแล้วก็
นักแสดง
รับหนังรับละครเล่นตลกแล้วก็พิธีกรครับ
แล้วปกติทำอะไรครับ
ก็รับอาชีพคือนักแสดงครับ
อืม แล้วปกติทำอะไรครับ
เป็นนักแสดงครับรับหนังรับละครพิธีกรแล้วก็เล่นตลกครับ
อืม พิธีกร โอ้ไปเที่ยวบ่อยไหมครับ
โดยอาชีพของผมแล้วผมก็ออกกองหรือว่าไปคอนเสิร์ตผมก็จะไป ต่างจังหวัดบ่อยมากครับ
โอ้บ่อยมาก
ใช่ครับ
ไปทุกๆจังหวัดเลยไหมครับ
ก็จากอายุงานของผมก็ ไปทุกจังหวัดมาแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ผมอยากไปเที่ยว
ครับ
อืมเที่ยวเกาหลีครับ เคยไปไหมครับ
เอาจริงๆผมไปบ่อยมากเลยครับ
ไปบ่อยเหรอครับ
ใช่ครับ
เออเหรอ เคยไปกี่ครั้งแล้วครับ
ถ้านับครั้งนี้ไป นับไม่ถ้วนนะครับ
เว้ย ผมว่า ยังไม่ได้ยังไม่เคยไปนะครับ
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสผมจะพาคุณไปครับ
หรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ตื่นเต้นมากเลย แล้วคือเวลาไปเที่ยวเกาหลีเอ่อคุณจะทำอะไรครับ
ก่อนอื่นถ้าไป ผมก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายไปก่อนนะครับ
เวลาไปที่นั้นอืมงบเท่าไหร่ครับ
ก็อย่างแพงสุดก็พันแปดครับ
พัน พันเป็ด
ใช่ครับถูกสุดก็แปดร้อยครับ
เป็นร้อย
ใช่ครับ
เป็นร้อยกูถึงเกาหลีเหรอครับ
ใช่ครับ
เหรอไปยัง
อ้าวคุณไม่เคยไปใช่ไหมครับ
ไม่เคยไปครับ
ผมไปมาบ่อย
จ่ายแปดร้อย แล้วถึงที่นั่นเหรอ
ถึงสิครับ
เหรอ ไปยังไงครับ
ขับรถไปครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่านั่งเครื่องบินครับ
ไปนั่งเครื่องให้เสียเวลาทำไมอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึง
คิดว่าขับรถเสียเวลามากกว่าครับ
ไม่เสียเวลาครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ ไปครั้งหนึ่งก็ ไปเที่ยวทีก็ สองชั่วโมง
โอ้ถ้าถึงที่นั่นแล้ว
ครับ
อืมวีซ่าอยู่ที่นั่นไหมครับ บลักพิงวีซ่า
วีซ่า
วีซ่า
เอาไม่ต้องใช้ครับตอนนี้เป็นประเทศเปิดครับไม่ต้องยื่นพาสปอร์ตหรือว่าวีซ่าครับสามารถเข้าออกได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ลิซ่า
ลิซ่า
ลิซ่า
ผมไม่เคยเจอนะครับ
เหรอครับ
แต่ผมเคยเจอมิยาบิ
เมียบี
ใช่ครับ
ไปบ่อยขนาดนั้น พูดภาษาเกาหลีได้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็พอได้นะครับ
โอ้ได้
ถามว่าไปบ่อยไหมก็เดือนหนึ่งประมาณห้าครั้งได้
ก็ไปบ่อยนะครับ
ก็บ่อย
เดือนหนึ่งไปห้าครั้ง
ใช่ครับ
ห้า กลับไปแล้วแล้วกลับมาที่นี่เหรอ
ก็ไปกลับครับ บางทีก็ค้างคืนก็มีครับ บางทีก็ชั่วคราว แต่ส่วนมากจะชั่วคราว
ไปกลับไปกลับห้าครั้งหรอครับเดือนละห้าครั้ง
เดือนละห้าครั้ง อันนี้คือก่อนโควิดนะครับ
ครับ
แต่ช่วงโควิดมาก็สามเดือนครั้ง เงินเงินไม่ค่อยมีครับ
สามเดือนละครั้งเดียว
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เขาเปิดประเทศแล้วก็เริ่มไปบ่อยแล้วครับ
นุ่มไปบ่อย
ใช่ครับ ถ้าไปถึง
อืม
ผมก็จะเลียเลยครับ
โอ้เรียนรู้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเลียเลียเลียอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะครับ
เลียเลียเลีย
เอออะไรนะครับ
มันเป็นภาษาบ้านเขา
อ๋อ ภาษาบ้านเขาเลย
ใช่ครับ มันเป็นการทักทายกันครับ
โอ้ถ้าเจอกับแล้วมาสวัสดี
เออถ้าสวัสดีไม่ใช่ไม่ใช้คำนั้นครับ
ฮัลโหล
ใช่ครับ ถ้าสวัสดี
ใจ
ให้ทักทายกัน
อืม
ต้องพูดคำว่า ปิโตจัง
พี่โตจัง
อ๋อใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันยองฮาเซอันยองอันยองอันยองฮาเซโยใช่ไหม
อันนั้นเกาหลีใต้ครับ
พี่โตจัง
ใช่ครับ คือสวัสดี
จูเดจูเดพี่โตจัง
ใช่ครับ
โอ้มีอะไรอื่นไหมครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมหิวข้าวหรือฉันหิวข้าว
หิวข้าวโอ้น่าจะ
ก็ใช้คำว่า ฮิโนนุ
อะไรนะ
ฮิโนนุ
ฮิโนนุม
อ่า
ฮิโนนุม แปลว่าหิวข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ ฮิโนนุม
อ่าครับ
โอ้สุดยอด
แล้วถ้าเกิด อิ่มแล้ว
อืมอิ่มแล้ว
ใช่ครับ
กินแล้วอิ่มแล้ว
ใช่ครับ
พูดว่ายังไงครับ
ชาวาดิกะ
ใช่นะ
ชาวาดิกะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีค่ะคนคนต่างชาติสวัสดีค่ะใช่ไหมครับ
ชาวาดิกะ
ชาวาอากาลิกา ชาวาอากาลิกา โอ้คล้ายๆแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับ ชาวาอากาลิกาใช่ไหมครับ
ชักว่าวดีกว่า
ชักว่าวดีกว่า
<laughs> เรียนรู้ง่ายมากเลยครับอ่าสมมุติว่าเอาสามคำนั้นมารวมกัน สวัสดีครับ ผมหิวข้าว และผมอิ่มอิ่มแล้ว
โอ้ พี่โตจัง เอ่อ โนอะไรนะครับ
อีนกหน่อย
ฮินกนุง ฮินกนุง ชักว่าวดีกว่า
<laughs> คุณถือว่าเป็นพิธีกรที่เรียนรู้ไว พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมที่จะไปเที่ยวกะหรี่กับผมไหม
ไปครับ
ไป
ไป
แล้วไปเที่ยวกะหรี่ดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะไปเอางี้กว่า ก่อนที่จะไป คุณเชื่อไหมครับว่า น้ำอันเนี้ย
อืม
ปิดอยู่
ปิดอยู่ใช่ใช่ปิดอยู่
ผมเทเข้าไปตรงเนี้ย ผมกินได้
ลูกครับ
คุณเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู พอผมทำเสร็จแล้ว
อืม
ไปเที่ยวกะหรี่กัน
อ๋อ ไปเที่ยวเกาหลีกัน
<laughs> ใช่ครับ
ครับแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ก็เตรียมถุงไปอย่างเดียว
ถุง
ถุงไปอย่างเดียว
อ๋อกระเป๋านะ
อืม
อืม
ใช่
เข้าใจครับ
แล้วก็เตรียมน้ำมันออยล์
น้ำมันออย
ใช่ครับ
น้ำมันออยอ๋อคิดว่าอากาศไม่มาที่นี่ก็ ต้องเตรียมน้ำมันออย
อยากไปแล้วใช่ไหมครับ
อยากไปครับ โอ้โห โอ้โห ไปดีกว่าครับ
อ๋อ ไปเที่ยวกะหรี่เหรอ
ไปร้านหน้าครับ ขอบคุณที่กล้ามากมากเลยนะครับขอบ สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากไปเที่ยว เกาหลีนะครับ อะไรครับ คือคืออะไรขึ้นครับ ตอนนี้ผมมีอยากไปเที่ยว
เชื่อไหม
เที่ยวก็ได้
ไม่เชื่อดิ
<laughs> เที่ยวก็ได้
ไม่เชื่อดิ มึงเชื่อแล้วกูจะเล่นยังไงอ่ะ